สวัสดีค่ะมาเดินตลาดตอนเช้าเห็นขนมครกร้านนี้หอมฟุ้งน่ากินมากเลย ปกติชอบกินไส้ผัก แต่ดูแล้วน่ากินทุกไส้เลย ก็เลยซื้อแบบรวมๆมาเลยนะทุกคน วันนี้ที่ตลาดมีขนมเยอะมากเลย เดินมาอีกมุมนึงเจอสาคูไส้หมูก็เลยซื้อมาอีกหนึ่งกล่อง ดูน่าอร่อยไหมล่ะทุกคน ใครชอบบ้าง วันนี้เดินตลาดแม่ค้าบอกอันนั้นก็อร่อย อันนี้ก็อร่อยก็เลยซื้อมาหลายกล่องเลยค่ะทุกคน วันนี้มาดูกันเลยว่าซื้ออะไรมาบ้าง มีเยอะเลยนะทุกคน มาเริ่มจากกินสาคูไส้หมูกันก่อนเลย กินสาคูไส้หมูต้องใส่พริกด้วยนะถึงจะอร่อย มาลองกันเลยค่ะ แล้วก็ซื้อถั่วแปบมาด้วยนะทุกคน ถั่วแปบดูแล้วแป้งนิ่มน่าอร่อยมาก ถั่วเยอะมากเลยค่ะ โรยน้ำตาลยั่วๆเลย ใครชอบกินหวานก็โรยน้ำตาลไปเยอะๆ แต่ถ้าไม่ชอบก็ใส่นิดเดียวก็พอค่ะ แล้วก็มีหนมกล้วยติดไม้ติดมือมาด้วยค่ะ ดูแล้วน่าอร่อย หวานธรรมชาติ แต่ถ้าใครชอบกินขนมไทยก็ไม่ควรพลาดนะ เพราะขนมกล้วยนึ่งก็อร่อยนะคะทุกคน มีใครชอบกินขนมไทยมีของโปรดของทุกคนไหม นี่ค่ะตะโก้ ซื้อตะโก้ติดไม้ติดมือมาดูน่ากินมากค่ะ กะทิเยอะมากเลยค่ะทุกคนนี่เป็นตะโก้เผือก สำหรับขนมหวานขนมไทยถ้าเป็นตะโก้นี่ต้องแช่เย็นด้วยนะทุกคนถึงจะอร่อยหืมคำแรกนี่ก็ชื่นใจแล้วค่ะ